ชื่อพี่ข้าวปั้นหรือพี่วินเทจ
คือข้าวปั้น
ข้าวปั้น
อ่ะแล้ววินเทจมาจากไหน
ซื้อเล่นนะ ช่อง
ช่องวินสาววินเทจโอ้
สาววินเทจเพราะว่าเป็นช่างตัดผม
อ๋อวินเทจเนี่ยหมายถึงตัดผมเหรอ
คนก็เลยติดเรียกสาววินเทจมากกว่าเนาะ
ใช่เป็นร้านชื่อร้านตัดผมสาว
สวัสดีค่ะอยู่กับ
อ๋
วินเทจกกอก
แม่บุญถิ่นกกอกนะคะ
อ
มาดูสาววินเทจนะคะ
อ๋อเคยตัดผม
เป็นช่างตัดผมเลย
ได้
ช่างเสริมสวย
ค่ะ
เหรอเดี๋ยวจะมาขอตัดผม
ผมผู้หญิงหรือผมผู้ชายคะ
ทั้งชายและหญิง
โอ
โอ้
้
ผ้าชิ้นแรกนะคะ
ตอนเย็นนี้จะพา FC ไปดูบ้านอยู่ว่าเมื่อคืนเนี่ยคุยกับ
เป็นผ้าคามนะคะ
FC เนาะ
FC นะคะใจดีนะคะ
FC อยากเห็นร้านตัดผม
เอา
อ๋อจะกลับ
ว่า
เหรอ
ส่งเป็นของ
บ้านเหรอคะวันนี้
พรุ่งนี้จะไปหาหมออยู่อุดร
ขวัญให้สาววินเทจนะคะ
โอ
หมอส่งไป
้
อ๋อ
อุดรพรุ่งนี้นะ
เอา
อืม
ทำไมไปอุดร
เพราะว่าหมอที่ผ่าอยู่สกลนะ
การส่งตัว
อยู่โรงเรียน
เรีย นอยู่ขอนแก่น
ไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรเหรอ
จ้ะ
ไปศูนย์อุดรก่อนแล้วก็วันที่19นะไปที่ขอนแก่น
ค่ะ สาววินเทจก็ได้ของขวัญชิ้นใหญ่แล้วนะคะเป็น
คือว่าคนที่ผ่าให้เรานะไม่ใช่อาจารย์หมอ
ผ้าครามนะคะ
ทีนี้นะคนที่ผ่าคือเป็นลูกน้องของหมอนะ
ไปกี่โมง
อ๋อ
พรุ่งนี้ไปตั้งแต่ดึกๆอยู่แล้วหนูจะไปนอนอยู่นู่น
ไปนอนอยู่อุดรเหรอ
นอนอยู่บ้านเรานี่แล้ว นอนอยู่ในเมืองนี่แล้วตื่นขึ้นมาก็ไปแต่ดึก
อืม
ก็ไปตี 4ตี 5ก็ไป
เดินทางปลอดภัยนะ
อย่าลืมแกะป้ายออกด้วยนะ
ค่ะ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 ขอบพระคุณ
อืม
ไม่แกะไม่ต้องแกะเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่ามันซื้อได้
หนูก็เลย ไอ้นั่นเอาเพราะว่า เขาส่งไปแล้วก็ต้องไปเนาะแต่วันที่ 19ถ้าเขาส่งไปเอ็กซเรย์อีกทีนึงอาจารย์หมอตรวจแล้วว่าหนูเดินได้
จ้า
ก็ปล่อยทิ้งเลยไม้นี่เพราะว่าเขาจะรับผิดชอบ
เย้
ให้กำลังใจสาววินเทจกกอก
เย่
ให้กำลังใจสาว
นะคะ
จะไป
วินเทจนะคะพรุ่งนี้จะไป
ก็เดินคล่องเดิน
ดูแล
หา
เก่ง
เข่า
หมอนะคะ
เดินเก่งแล้ว
ตัวเองไว้
อยู่
นะคะ
บริจาคต่อนะมีคนอยากได้
ที่นะ
ก็จะไปหา
เยอะแยะ
ใช่ไหม
ถ้าเกิดเดินได้เรา
หมอนะคะ
ถ้าเอาให้คนแก่
ก็ได้บุญต่อ นั่นแหละคน
มี
ใช่
แก่แหละ
ปัญหาเรื่องเข่าอยู่นะคะน้องก็จะไปรักษา
เราก็จะได้บุญต่อ
ค่ะค่ะค่ะคือถ้าเดินได้แล้วไม่เอาเลยไม้นี่จะเอาให้คน
ตัว ให้หายนะคะ
ใช่
อื่นต่อไปเลย
เนี่ยทำบุญต่อ
ไหนไหนไหนไม้นั่นน่ะเหรอ
อ๋อ
เราก็ได้คิดทำบุญต่อ
นี่ไงเหล็กนี้นะคะ
ให้คนแก่เนาะเหล็กสี่ขานี่เนาะ
ใช่
เหล็กสี่ขานี่ค่ะ
อืม
ให้คนแก่ต่อไป
ค่ะ
เดินไป
อ้าว
อ้ายอย่าไปทำนะมันมีเคสนะน่ะ
เออบอบ
ไม่เป็นไรเราลองดูเหมือนเด็กเล่นไป
อืม
ปัดทิ้งแทบไม่ทันนะคะ
ทำเหมือนเด็กเล่น ปัดเรียบไม่ทันเลยโอเค
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะน้องปาน
ค่
ที่รับชม
วัน
นะคะ
ะ
ที่
ค่ะ
FC น้องปาน FC สาววินเทจนะคะขอบคุณมากค่ะที่มอบ
19 นะคือเขาตรวจแล้วถ้าสมมติว่าเขาสั่งให้เราเดินแล้วคือเราเดินเลยถ้ามัน
ของขวัญให้
เหรอ
ทรุดเขาก็รับขาให้อีกไง
น้องสาววินเทจนะคะใกล้หน้าหนาว
จ้า
รอบนึง
แล้ว
นี่แหละ
นั่นแหละ
ได้ใช้แน่นอนนะคะขอบคุณ
ค่ะ
เนาะก็จะ
ค่ะ
ได้แล้ว
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
หน้าหนาวแล้ว
นะคะโอ
ขอบพระคุณมากมา
ขอบคุณ
้ย
กค่ะ
ค่ะ
ไหนถุงมันอยู่ไหนพี่
ดีใจกับสาววินเทจด้วยเด้อ
ฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ได้ผ้าคามนะคะ
ถุงไปไหนแล้วล่ะ
ในช่อง
ถุงอยู่ไหนที่หนูนาอันนี้ใช่ไหม
นู่นนู่นหรือเปล่านู่น
สวยงามมากเลยนะคะ
จ้า
อันนี้ใช่ไหมพี่
จ้าแล้วก็นี่
หันมาทางหน้าดูใครเปลี่ยนผ้านอนแล้ว
โอ้ยหนูพักไม่เป็นล่ะมันเละหมดเลย
ค่ะสำหรับคลิปนี้สปานก็จะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากติดตามสาวปานกกอกแอนดันสาวปานกกอกด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
หลับฝันดีนะลูกเด้ อ ไปเอ้ย เอ้ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาววินเทจกกอกเด้อ
สวัสดี ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามสาว
ค่ะ
สาววินเทจกกอกนะคะ
วินเทจด้วยนะคะกกอกด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
สาววินเทจกกอกก็
เว ลาหายดีก็จะได้ขับรถมาเวลาเราไปไหนเราก็จะได้ไปไง ก็อยากให้มันหายอยู่รอให้เขา
อันนี้เท่าไหร่เขาขายนะ
อะไร บ่เป็นเพื่อนเอามาจุดซื่อๆบ่
แจก
เหรอ
อันกี่บาท
แจก FC ใครมาก็มาเอาได้
น่ะว่าแล้ว แจกให้ไปจุด
ค่อยจะขออันหนึ่งค่อยจะไปใกล้ๆหวยออกค่อยจะ
ได้ ได้เลย
มาขอ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
เอาไปเสี่ยงโชคได้ FC มาก็มาเอาไปเสี่ยงโชคได้
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ